สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์ม TikTok กันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย ก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมผมได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานแล้วก็เข้ามาทำตามผมกันได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้เข้ามาใช้งานแล้วก็เข้ามาทำตามกันแล้วผมด้วยในตรงเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อกับสมัครสมาชิกกันด้วยก็เผื่อสำหรับใครนะผมที่อาจจะได้เข้ามากันแล้วแล้วอาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกและไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย และพอได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาสมัครสมาชิกกันได้หรือหากว่ามีใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย แล้วก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยนะผมจะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานแล้วเข้ามาทำการตามกันได้และแถมก็ยังจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาไว้ใช้งานแล้วก็ทำการสั่งซื้ออะไรในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้ด้วยเนาะแต่ถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วก็จะอาจจะไม่มียอดเงินหรือหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ว่ายอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะไม่มีเพราะยอดเงินอาจจะหมดกันไปก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรในส่วนตรงด้านนี้นะผมก็ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตัวส่วนด้านนี้ก็ไปก่อนได้ผมที่หน้าต่างการเติมเงิน และพอเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้และแถมในหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้นะผมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมเพียงแค่เราได้กดคลิกเข้ามากันแล้วเนาะเขาได้มีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อเลือกในการเติมเงินกันได้อยู่5ช่องทางก็จะหากได้เข้ามากันแล้วรู้จักช่องทางไหนได้สะดวกช่องทางอะไรในการเติมเงินณ5ช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือหากใครที่ได้เข้ามาเติมเงินกันไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วที่ในตรงเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้นะผมที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์ แล้วก็พอเราได้กดย้อนกลับมากันแล้วนะผมที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้มาเลือกที่ในส่วนแพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันต่อที่ส่วนหมวดหมู่ หมวดหมู่ของเรานะผมจะเป็นการเพิ่มยอดนะผมคนดูสตรีมไลฟ์สดของใน TikTok กันเนาะเขาก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้กันเลยก็แล้วกันเนาะก็กดกันไปได้เลยผมจะขอเลือกเป็นที่2ดีกว่านะผมก็กดกันไปได้เลย แล้วพอเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้วทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชมผมได้มาเลือกที่ส่งบริการหรือก็คือเรทราคาในการใช้งานนะผมเราก็สามารถจะมาเลือกกันได้เนาะอย่างผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็แล้วกันนะผมให้กดกันไปได้เลย แล้วพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แบบนี้ทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้กดย้อนกลับมาผมที่ในส่วนของคลิปไลฟ์สด TikTok ของท่านผู้ชมนะผม ก็เหมือนไลฟ์สดเมื่อกี้ที่ผมเปิดไว้นะผมเขาจะทำการยกเลิก stream ไปแล้วนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวผมเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะผมก็มาหาไลฟ์สดอื่นกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับผมแล้วก็เอาลิงก์ไปใส่กันเนาะเดี๋ยวอาจจะต้องตัดภาพไปนะครับผม ผมก็ได้เจอไลฟ์สดแล้วนะครับผมที่ผมต้องการนะทีนี้ก็มาทำการคัดลอกลิงก์ส่วนอย่างของผู้ชมนะผมพอท่านผู้ชมได้ลิงก์ของไลฟ์สดของท่านผู้ชมกันมาเองแล้วทีนี้ก็ให้เอาลิงก์มาวางนะผมแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มนะผมก็ใส่กันไปเลย แล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วนะผมทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ไปได้เลยนะผมก็กดสั่งซื้อกันไป และพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วนะผมที่ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาทำการเช็คดูกันได้แบบนี้กันเลยด้วยเนาะและแถมยังสามารถได้เช็คดูยอดสถานะกันแบบละเอียดกันได้ถ้าผมแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้าไปนะครับผมโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวผมจะ error นะผมเดี๋ยวอาจจะตัดภาพอีกเนาะก็นี่เลยนะผมพอกดเข้ามาผมเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะผมพอหลังจากสั่งซื้อกันไปนะผมก็เราสามารถที่จะเข้ามาให้มาเช็คดูยอดออเดอร์กันได้นะผมเผื่อว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกหรือว่าไม่ทันได้สั่งซื้อแต่ออเดอร์อาจจะมีปัญหานะผมเผื่อว่าได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะเพื่อที่จะเข้ามาดูว่าออเดอร์มีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่านะผมเพราะว่าจะเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในด้านการใช้งานก็จะได้เข้ามาสามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมเพื่อที่จะมาทำการติดต่อสอบถามและแจ้งปัญหาแอดมินกันได้ในส่วนหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมเพื่อทำการติดต่อสอบถามกันเนาะก็ถ้าว่ามีปัญหาขัดข้องอะไรไงก็ลองเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันได้นะผมถ้าหากว่าใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าถ้าหากมีใครที่ได้เข้าไปใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรตามผมกันไปอาจจะไม่ได้มีปัญหาเกิดขัดข้องอะไรยังไงกันแล้วนะผมแล้วก็ได้ใช้งานกันไปรู้สึกว่านะผมอยากที่จะดูยอดกันแล้วมากกว่านะผมว่ายอดคนดูจะเพิ่มขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงนะผมก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันได้นะครับผม ก็นะผมยอดคนดู stream ไลฟ์สดของไลฟ์สดนี้ผมก็จะมีคนดูอยู่ที่5นะครับผมก็จะมาลองดีหน้าจอเช็คดูกันได้นะผมว่าจะขึ้นมาหรือยังนะผมหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่เราก็เพิ่งสั่งซื้อกันไปเมื่อกี้เองนะผมอาจจะยังไม่ขึ้นมาทันทีนะผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะเพราะในการสั่งซื้อนะผมบางทีเราสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะตั้งนั่งรอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนนะผมแล้วค่อยขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเรานะผมแล้วขึ้นมาเรื่อยๆจนครบหรือบางทีอาจจะไม่ขึ้นเลยเรารอเวลากำหนดที่เขาได้กำหนดกันไว้ก่อนนะผมแล้วเขาอาจจะขึ้นมาทีเดียวตอนถึงตอนนั้นเราก็คอยดูแล้วรอเช็คกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่มันไม่ใช่ร้อนเนาะอย่างของผมเขาก็น่าจะขึ้นมาทีเดียวนะผมก็ต้องคอยดูและรอเช็คกันไปก่อนได้เลยนะผมแต่ในระหว่างนี้ผมจะพาท่านผู้ชมกลับมาดูที่หน้าต่างของเว็บไซต์เล่นๆนะผมเผื่อว่ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์กันแล้วนะผมเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักที่เรารู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์ยังไงนะผมเผื่อว่าได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่านะผมอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองดูเนาะก็ลองเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันได้ผมที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อน แล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนนะผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแนะนำเพื่อนกันได้และแถมหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้นะผมยังสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองนะผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ที่เราได้ส่งกันไปเพื่อเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามที่เราแนะนำก็ได้แบบง่ายๆกันได้นะผมก็ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือหากสนใจอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆในตัวเว็บไซต์ยังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันกันด้วยก็สนใจแบบไหนอะไรยังไงก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้เนาะ เดี๋ยวเรากลับไปเช็คดูอีกรอบนึงดีกว่านะผมว่าคนดูจะเพิ่มขึ้นมาหรือยังเผื่อที่ยังไม่ขึ้นมาทันทีเราคลิปวิดีโออาจจะยาวเกินไปหรืออาจจะเสียเวลาท่านผู้ชมผมก็อาจจะต้องตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็ขึ้นสิทธิ์เลยก็แล้วกันนะครับผม เอาละครับผมเราก็มาจากเมื่อกี้นะผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมแล้วแต่วิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยนะผมเผื่อว่ามีใครที่เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจแต่ยังไม่ทันได้เข้ามาทำตาม ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งาน แล้วก็เข้ามาทำตามในส่วนต่างๆของตัวเว็บไซต์ที่ผมได้สอนกันไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็ไม่ได้จะพูดมากแล้วด้วยนะผมเพราะว่ายอดคนดูก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้มีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะพูดอะไรยังไงพลาดไปหรือพูดเร็วเกินไปยังไงก็ต้องขอเป็นผู้ชมกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ